ครับที่นี่รามอินทราเจ็ดเจ็ดครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับนายหน้าครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับผมเป็นนายหน้าครับติดต่อน้องเพชรได้เลยครับ ตัวนี้สามตัน เอฟ ดี สามศูนย์ ห้า แซด ครับงาสไลด์ครับ ครับเสาสูงสามเมตรครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับชัดเจนครับโฟล์คลิฟต์สวยๆเข้ามาครับ ตัวนี้งาสไลด์ครับ งาสไลด์ข้างบนเอาลงลงหน่อยลงหน่อยครับ เอาลองสไลด์งาดูลูกสไลด์งาดู ลงอีกลงอีกลงอีก ลงอีก ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับขายขายขาย ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับปฏิวัติกำจัดภัยที่นี่รามอินทราเจ็ดเจ็ดครับ รถโฟล์คลิฟต์เข้ามาสี่คันครับติดต่อน้องเพชรได้เลยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ กำลังลงเทรลเลอร์ครับ เพราะว่าผมปฏิวัติได้เลยครับ ตัวนี้สามตันนะ เอฟ ดี สามศูนย์ แซด ห้าครับงาสไลด์ด้วยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับ ตัวนี้งาสไลด์นะครับขนาดสามตันดีเซลเครื่องอีซูครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับมาติดต่อเท่าแก่เพชรได้เลยครับที่นี่ครับน้องเพชรเท่าแก่ครับ ผมเป็นนายหน้าครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองติดต่อในหน้าอย่างผมได้เลยครับชัดเจนครับ เดี๋ยวว่าเก็บงานแต่งตัวเดี๋ยวเท่าแก่เพชรตั้งราคาใหม่จอดนี้ฮะเดี๋ยวให้เท่าแก่ขึ้นขับพอละพอละนี่แหละ พอละ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับผมเป็นนายหน้าครับ ผมเป็นนายหน้าครับผมเป็นนายหน้าครับตอนนี้ที่นี่รามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองนะครับ ตอนนี้รถเข้ามาที่โกดังของเสี่ยเพชรนะครับกับน้องหมวยแล้วครับรถโฟล์คลิฟต์เข้ามาสี่คันครับติดต่อผมได้เลยครับผมเป็นนายหน้าครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับสวยงามครับคันนี้ สามตันครับเสาสี่เมตรครับสวยๆครับ มันสุดแล้วไง มันสุดแล้วไง เอาลงเอาดันเออ ต้องเออ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองครับ สนใจโทรหาผมได้เลยครับตัวนี้สวยๆ พร้อมใช้ครับ ขนาดสามตันครับ ผมเป็นนายหน้าครับคันนี้ครับ พร้อมใช้ครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสอง ครับ ที ซี เอ็ม ครับ เอฟ ดี สามสิบ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดไฟครับ ผมเป็นนายหน้าครับ ที่นี่รามอินทราเจ็ดเจ็ด แยกสอง กรุงเทพมหานครครับ ร้านน้องเพชรกับน้องหมวยครับ ใครที่สนใจโฟล์คลิฟต์เข้ามาใหม่ครับ สวยๆครับ สี่คันนะครับ ที่นี่ครับ ติดต่อผมได้เลยครับ ผมเป็นนายหน้าครับนะฮะ รถขายไม่แพงสวยๆ รถออกป้ายแดงมานะฮะ ที ซี เอ็ม ครับ มีไฟฟ้าสองคัน แล้วก็ดีเซลสองคัน ขนาดสามตันกับสองตันครับ โทรหาผมได้เลย ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสอง ครับ ชัดเจนครับที่นี่ครับ ผมมาดูเพื่อจะขายนะครับ คันนี้ไฟฟ้าครับ สองตันครับ ญี่ปุ่นครับ ที ซี เอ็ม ครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสอง ครับ นิ่มมากเลยครับ ดูสิ ไฟฟ้ามีตัวชาร์จด้วยครับ คันนี้ครับ เถ้าแก่เพชรติดต่อที่นี่ได้เลยครับ น้องมวยครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสอง ครับ สองตันครับ ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นั่นน่ะ สวยงามนิ่มเลยครับ เกียร์ออโต้ครับนะแตะเบาๆครับเนี่ย ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสอง ครับ รายงานสดๆจากรามอินทราเจ็ดครับ ผมเป็นนายหน้าครับ โทรหาผมได้เลยครับนะ ตัวนี้ สองศูนย์ เอฟ บี ขีดแปดนะครับ รุ่นนี้ครับ มีแบตเตอรี่พร้อมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ